พุทธวจน-หมวดธรรม เปิดธรรมที่ถูกปิด ตามรอยธรรม เรื่อง ผู้ไม่ประมาทในความตายแท้จริง ภิกษุทั้งหลาย มรณสติ การระลึกถึงความตาย อันบุคคลเจริญทำให้มาก แล้วย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่อย่างลงสู่นิพพานมีนิพพานเป็นที่สุด พวกเธอเจริญ มรณสติอยู่บ้างหรือ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลตอบและพระผู้มีพระภาคได้ตรัสต่อไปว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพวกที่เจริญมรณสติอย่างนี้ว่า โอ๋หนอเราอาจจะมีชีวิตอยู่ได้เพียงวันหนึ่ง คืนหนึ่ง ดังนี้ก็ดีเราอาจมีชีวิตอยู่ได้เพียงชั่วเวลา กลางวัน ดังนี้ก็ดีเราอาจมีชีวิตอยู่ได้เพียงชั่วขณะที่ฉันบิณฑบาตเสร็จมื้อหนึ่ง ดังนี้ก็ดีเราอาจมีชีวิตอยู่ได้เพียงชั่วขณะที่ฉันอาหารเสร็จเพียง 4-5 คำเราพึงใส่ใจถึงคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าเถิดการปฏิบัติตามคำสั่งสอนควรทำให้มากแล้วหนอ ดังนี้ก็ดี ภิกษุเหล่านี้เราเรียกว่ายังเป็นผู้ประมาทอยู่ยังเจริญ มรณสติ เพื่อความสิ้นอาสวะช้าไป ภิกษุทั้งหลาย ฝ่ายภิกษุพวกที่เจริญมรณสติ อย่างนี้ว่า โอ๋หนอเราอาจจะมีชีวิตอยู่ได้เพียงชั่วขณะที่ฉันอาหารเสร็จเพียงคำเดียว ดังนี้ก็ดีว่า โอ๋หนอเราอาจมีชีวิตอยู่ได้เพียงชั่วขณะที่หายใจเข้า แล้วหายใจออกหรือชั่วขณะหายใจออกแล้วหายใจเข้า เราพึงใส่ใจถึงคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าเถิด การปฏิบัติตามคำสอนควรทำให้มากแล้วหนอ ดังนี้ก็ดี ภิกษุเหล่านี้เราเรียกว่าเป็นผู้ไม่ประมาทแล้วเป็นผู้เจริญมรณสติเพื่อความสิ้นอาสวะอย่างแท้จริง ภิกษุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้พวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้ว่า เราทั้งหลายจักเป็นผู้ไม่ประมาทเป็นอยู่จักเจริญมรณสติเพื่อความสิ้นอาสวะอย่างแท้จริง ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้อย่างนี้แล